คิมซูฮยอนออกมาแถลงทั้งน้ำตาไม่เคยคบหากับคิมเซรอนในช่วงที่เธอยังเป็นผู้เยาว์ยอมรับว่าตัวเองเป็นคนขี้ขลาดเพราะกลัวที่จะสูญเสียสิ่งที่มีและเลือกที่จะเงียบเพื่อปกป้องภาพลักษณ์และคนรอบตัว
좋게 좋게 가자. 리스크 관리하려면
ยืนยันว่าคบกับคิมเซรอนจริงเป็นเวลา1ปีซึ่งเป็นช่วงที่เธอบรรลุนิติภาวะแล้วและปฏิเสธข้อกล่าวหาว่าบริษัทและตัวเขาเองมีการบีบบังคับคิมเซรอนในเรื่องของหนี้สินจนทำให้คิมเซรอนต้องจบชีวิตยอมรับคำวิจารณ์ต่อสิ่งที่เคยทำแต่สิ่งที่เขาไม่ได้ทำก็จะไม่ยอมจำนนต่อแรงกดดันที่บิดเบือนความจริงจะไม่ขอความไว้วางใจแต่จะขอพิสูจน์ความจริงด้วยตัวเองคุณผู้ชมครับล่าสุดครับคิมซูฮยอนมีการออกมาแถลงแล้วนะครับเป็นการแถลงทั้งน้ำตาที่หลายคนมองว่าโอ้โหฉากแบบนี้มันคุ้นๆที่ฉันดูในซีรีส์นี่นะตอนที่ดูในซีรีส์เนี่ยโอ้ยฉันร้องตามแต่พอมาแถลงแบบเนี้ยแม่ทำไมมันรู้สึกว่ามันขัดยังไงไม่รู้เป็นน้ำตาจระเข้หรือเปล่าแล้วสิ่งที่คนไทยเนี่ยจะร้องตามเนี่ยไม่ได้ซึ้งนะฮะคือมันแปลไม่ออกนะครับไปเจอเพจหนึ่งมาครับโอ้โหโอปป้าซารังเฮสุดยอดครับเพจนี้แปลเร็วมากแล้วคือละเอียดจริงนะฮะแล้วโอป้าซังเฮเนี่ยเขามีโพสต์หนึ่งที่เป็นโพสต์แบบละเอียดคุณผู้ชมลองไปอ่านนะถ้าใครอยากฟังแบบละเอียดยิบเนี่ยเขาแปลให้เรียบร้อยนะครับส่วนใครที่อยากฟังสรุปเอาโพสต์นี้แล้วกันนะครับคือโอป้าซังเฮมีการแปลไว้บอกว่าคิมซูยอนพูดจบแล้วสรุปคำแถลงจากข่าวคิมซูยอนเมื่อวันที่31มีนาคม2025ต่อกรณีความสัมพันธ์ระหว่างเขากับนักแสดงผู้ล่วงลับคิมเซรอนผมขอโทษครับคำแรกที่เขาพูดพร้อมน้ำตาคิมซูยอนเปิดใจทั้งน้ำตายอมรับว่าเขารู้สึกผิดและเสียใจอย่างสุดหัวใจเพราะการกระทำของเขาอาจจะทำให้หลายคนเดือดร้อนรวมถึงความรู้สึกผิดที่คิมเซรอนไม่สามารถพักผ่อนได้อย่างสงบยอมรับว่าเป็นคนขี้ขลาดเขาเรียกตัวเองว่าคนขี้ขลาดเพราะกลัวจะสูญเสียสิ่งที่มีและเลือกเงียบเพื่อปกป้องภาพลักษณ์และคนรอบตัวเขาเคยถูกแนะนำให้ปล่อยมันไปเพื่อให้กระแสข่าวเงียบลงแล้วค่อยกลับมาใหม่แต่เขาไม่สามารถทำได้เพราะจะเท่ากับยอมรับสิ่งที่ไม่เป็นความจริงเปิดเผยความสัมพันธ์กับคิมเซรอนเขายอมรับว่าเคยคบกับคิมเซรอนเป็นช่วงเวลา1ปีในช่วงปี 2019 ถึง 2020 ซึ่งเป็นช่วงที่เธอบรรลุนิติภาวะแล้วยืนยันไม่เคยคบหากันตอนยังเป็นผู้เยาว์ปฏิเสธข้อกล่าวหาว่าบริษัทหรือตัวเขาเองเนี่ยบีบบังคับเธอเรื่องหนี้สินหลังเลิกกันพวกเขาห่างเหินและไม่ได้ติดต่อกันโดยตรงอีกตอบโต้ข้อกล่าวหาและหลักฐานจากครอบครัวคิมเซรอนคิมซูยอนกล่าวว่าครอบครัวของผู้ล่วงลับเปิดเผยข้อความและเสียงที่ดัดแปลงเพื่อสร้างข้อกล่าวหาว่าเขาเป็นคนข่มขู่และหลอกใช้คิมเซรอนตั้งแต่ยังเด็กเขาได้นำหลักฐานและเสียงต้นฉบับและขอให้มีการพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ระบุข้อความกากาทอล์กที่ครอบครัวนำมาแสดงมีความคลาดเคลื่อนหลายจุดอาทิเช่นอายุชื่อบริษัทและเวลาสัญญาซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่คิมเซรอนตัวจริงจะเข้าใจผิดในรายละเอียดเช่นนี้ยืนหยัดปกป้องความจริงคิมซูยอนกล่าวว่าเขายอมรับคำวิจารณ์ใดๆต่อสิ่งที่เคยทำแต่สำหรับสิ่งที่เขาไม่ได้ทำเขาจะขอยืนหยัดพิสูจน์และไม่ยอมจำนนต่อแรงกดดันที่บิดเบือนความจริงเขายืนยันว่าถ้ายอมรับสิ่งที่ไม่จริงเท่ากับทรยศต่อคนที่รักและเชื่อมั่นในตัวเขาปิดท้ายคำแถลงด้วยความแน่วแน่ ฉันไม่ขอความไว้วางใจ แต่ฉันจะขอพิสูจน์ความจริงด้วยตัวเอง สรุปสั้นๆใน 3 ประโยคนะครับ คิมซูยอนยอมรับว่าเคยคบกับคิมเซรอนจริงแต่หลังจากเธอบรรลุนิติภาวะแล้ว เขายืนยันว่าไม่เคยคบขณะยังเป็นผู้เยาว์และปฏิเสธข้อกล่าวหา เรื่องข่มขู่หรือกดดัน พร้อมยืนหยัดพิสูจน์ความจริง แม้จะถูกกล่าวหาอย่างหนักจากครอบครัวของผู้ล่วงลับ นี่นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ทางเพจโอป้าซรังเฮมีการสรุปเอาไว้นะครับ ซึ่งจริงๆ อย่างที่บอกนะฮะว่าถ้าอยากอ่านแบบละเอียดเนี่ยเขามีโพสต์สรุปก่อนหน้านี้ลองไปตามที่เพจเขาได้นะครับ แต่ว่าหลายๆคนที่ตามคิมซูยอนมาตลอดเนี่ย ก็นะฮะเราได้เห็นถึงน้ำตาของเขานะครับวันนี้ ตัวผมเองเนี่ยก็เวลาเนี่ยอย่างเรื่องล่าสุด Queen of Tears เนี่ยผมก็นั่งดูนะครับ แล้วคือมันเป็นเรื่องของน้ำตาจริงๆนะ มันต่างกันมาก emotional คือต่างกันสุดสุดขั้วนะครับ ในละครเนี่ย มันเป็นแบบนึง แต่ในชีวิตจริงเนี่ย แหมพอเราได้รู้ข่าวและรับสารมาแล้วพอมาฟังเขาอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าเราก็ไม่ได้อินไปตามแบบนั้นเลยนะครับ หรือบางคนก็บอกว่า โอ้โห นี่แสดงเก่งมากเลยเนี่ย ขนาดนี้นะครับอ้าวก็เอาเป็นว่า ต่างมุมต่างความคิดกันไปนะครับ เลือกที่จะเชื่อก็ได้ หรือเลือกที่จะไม่เชื่อก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ อ้าวก็อันนี้ไปฝั่งต่างประเทศบ้าง เดี๋ยวเรากลับมานะที่ประเทศไทยเราต่อนะครับ